ณสถานที่ซึ่งในอดีตเป็นพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่31มีนาคมพุทธศักราช2330เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและสมเด็จพระศรีสุลาลัยพระบรมราชชนนีมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าทัพ ช่วงเวลาที่เสด็จพระราชสมภพสมเด็จพระบรมไอยกากาธิราชพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและสมเด็จพระบรมชนกนาถเสด็จพระราชดำเนินยกทัพไปตีเมืองทวารจึงนับว่าทรงพระราชสมภพในยามที่บ้านเมืองเพิ่งก่อร่างสร้างกรุงต้องผจญค่าศึกจากทุกทิศด้วยทรงละไม้คล้ายสมเด็จพระบรมไอยกากาธิราช จึงได้รับพระราชทานพระเมตตาและพระกิตติยศเป็นอย่างยิ่งเมื่อพระชนมายุครบ21พรรษาโปรดให้ทรงผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดารามและประทับจำพรรษาณวัดพระราสิทธารามบางกอกใหญ่ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังทรงงานราชการแผ่นดินร่วมกับพระราชบิดาและพระราชปิตุฉาสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์มาโดยตลอด พุทธศักราช2,356ในรัชาการสมเด็จพระบรมัชนกนาถทรงได้รับการสถาปนาเป็นกรมมื่นเจสดาบดินกำกับหน้าที่รชาชการในกรมสำคัญหลายกรมคือกรมท่ากรมพระคลังมหาสมบัติและกรมพระตำรวจว่าความดีกาด้วยพระปรีชาสามารถทางการค้า ทรงจัดเปลือสสำเพาไปค้าขายกับเมืองจีนและด้วยพระราชกตัญยุตาทรงนำเงินที่ได้จากการค้าขายน้อมกล่าวน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระบรมชนกนตถสำหรับทำนุบำรุงแผ่นดินเป็นที่ชื่นพระราชฤทัยมากถึงกับตรัสเรียบพระองค์เล่นๆว่าเจ้าสัวอันหมายถึงพ่อค้าผู้มั่งคั่งร่ำรวยในเวลาเดียวกัน ในส่วนพระองค์ก็โปรดให้ตั้งโรงทานสงเคราะห์ราษฎรยากไร้หน้าวังท่าพระสถานที่ประทับในเวลานั้นนับว่าได้ทรงศึกษาทั้งในส่วนราชการแผ่นดินและทรงเรียนรู้ด้านดูแลประชาชนด้วยพระองค์เองพุทธศักราช2367พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลไลเสด็จสวรรคตโดยมิได้ทรงมอบหมายการสื่รชาชสมบัติ บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีและเหล่าข้าทูลลอ,องทุลีพระบาทน้อยใหญ่จึงได้ประชุมปรึกษายินยอมพร้อมใจกันเชิญพระเจ้าลูกยาเธอกรมมื่นเจดสดาบดินขึ้นครองราชาสมบัติโปรดให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษตามโบราณราชประเพณีในช่วงวันที่29กรกฎาคมถึง1สิงหาคมพุทธศักราช2367 และในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระนั่งกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระปฐมบรมราชาอง์การขอให้เหล่าพญาเสนาบดีทั้งหลายได้ช่วยพระองค์บำรุงดูแลรักษาแผ่นดินสืบไปทรงตั้งพระไทยจะรักษาแผ่นดินและพระบวรพุทธศาสนาไว้ด้วยพระไทยจะให้อยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกันฉันสุจริต จากพระราชโอวาทานุศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งกล้าวเจ้าอยู่หัวแสดงถึงความมุ่งมั่นในพระราชหฤทยัยที่จะบำรุงดูแลรักษาแผ่นดินสยามให้อยู่เย็นเป็นสุขพระราชการณียกิจที่สำคัญลำดับแรกในปีที่เสด็จขึ้นครองราชพุทธศักราช2,367คือการขจัดความไม่เป็นธรรมเรื่องอากรค่านาโดยแต่เดิมนารายคต ซึ่งเป็นนาของเจ้านายและข้าราชการไม่ต้องเสียอากรเสียแต่นารายคงนาของราษฎรโปรดให้ตรากฎหมายค่านาเก็บอากรทั้งนารายคดและนารายคงยังเป็นธรรมและเสมอภาคในเวลาเดียวกันทรงกวดขันให้ยกเลิกการบังคับซื้อข้าวราคาถูกจากราษฎรโปรดให้กำหนดมาตราช่างตวงให้เป็นมาตรฐานโดยเฉพาะถังและสัตว์ที่ใช้ตวงเข้าเปลือก เพื่อป้องกันเจ้าพนักงานช่อโกงข้าวชาวนาและเบียดบังของหลวงนอกจากนั้นโปรดให้ตั้งกลองที่พระราชฐานชื่อว่ากลองวินิจฉัยเพรีให้ราษฎรมาตีเพื่อร้องทุกถวายฎิกาได้ทุกวันด้วยมีพระราชดำริว่าแม้ไม่ได้เสด็จออกนอกพระราชฐานแต่โปรดให้ราษฎรสามารถบรรเทาความทุกข์ร้อนถวายฎิกาได้ทุกวัน โดยพระองค์เองทรงควบคุมใกล้ชิดให้มีการตรวจสอบตัดสินดีกาอย่างถูกต้องพุทธศักราช2380ทรงตรากฎหมายใช้ปราบปรามโจรผู้ร้ายที่เรียกว่าพระราชกำหนดโจรหเส้นโดยกำหนดให้ราชดอต้องช่วยกันดูแลเหตุการณ์ในรัศมีหเส้นหรือ200เมตรจากบ้านเรือนของตนนับว่าเป็นพระราชกุศโลบาย รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองได้อย่างแยบยนต์และปลูกฝังให้ราษฎรรู้จักหน้าที่พลเมืองดี <S <S ที่สำคัญพระราชการณียกิจที่หารกล้ายิ่งคือการทรงปราบฝิ่นและอั้งยี่ซึ่งลักลอบค้าฟิน่นโปรดให้ตราพระราชบัญญัติห้ามสูบฟิน่นกินฟิน่นขายฟิน่นและนำฝิ่นเข้าสู่ราชอาณาจักรมีกำหนดบทลงโทษที่รุนแรง โดยเมื่อพุทธศักราช2,382โปรดให้จับฝิ่นได้ถึง3,700หาบคิดเป็นมูลค่าหลายสิบล้านบาทมากกว่างบประมาณแผ่นดินในรัชสมัยนั้นทรงให้เผาทำลายฝิ่นที่สนามชัยหน้าพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาทส่วนกลักฝิ่นให้หลอมแล้วหล่อเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ประดิษฐานเป็นพระประธาน ณศา,าลาการ,ปรเปียนวัดสุทัศน์เทพวรารามนามว่าพระพุทธเศษธมุนีแปลว่าพระผู้ประเสริฐสุดเป็นปริศนาให้ผู้หลงผิดคิดกลับตัวกลับใจเป็นคนดีดังเช่นพระพุทธปฏิมาที่หล่อ,อขึ้นจากกลักฝินตลอดรัชการพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงประกอบพระราชการณียกิจอย่างเข้มแข็ง ทางด้านการรักษาความสงบภายในพระนครรักษากฎประเบียบให้พระสฎรรได้รับความยุติธรรมและเกิดความอยู่เย็นเป็นสุขสมดังที่ได้มีพระราชปณิธานว่าจะทรงดูแลรักษาแผ่นดินนี้ให้จงดีสืบไป